สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1วันนี้พบกับครูแอนนะคะวันนี้ครูแอนจะมาสอนในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยเด็กดีใฝ่ทำดีนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมา สอนเล่มนี้นะคะนี่คือเรียนรู้เรื่องตัวเด็กค่ะ หน่วยที่9เด็กดีใฝ่ทำดีนะคะหน้านี้นะคะเด็กๆ นะคะในกิจกรรมในหน้านี้ก็คือคิดดีทำดีนะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำความดีนะคะ ความดีก็คือเด็กต้องรู้จักเคารพเชื่อฟังพ่อแม่คุณครูตั้งใจเรียนหนังสือมีระเบียบวินัยและรู้จักประหยัดอดออมปลูกฝังให้เด็กเนี่ยคิดดีทำดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะคะ จากภาพเด็กๆจะต้องดูรูปภาพแล้วขีดเส้นทับภาพเหตุการณ์ที่เคยทำหรือทำเป็นประจำพร้อมบอกความรู้สึกนะคะ ในภาพที่หนึ่งคือภาพนี้ค่ะ ภาพนี้ก็คือการเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ นะคะเวลาเด็กๆอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่บอกให้เด็กๆไปกินข้าวไปอาบน้ำเด็กๆก็ต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะในภาพที่สองก็คือภาพนี้ค่ะ เคารพเชื่อฟังคุณครู เวลาอยู่ที่โรงเรียนนะคะคุณครูให้เด็กๆช่วยกันเก็บของเล่นเด็กๆก็ต้องช่วยคุณครูเก็บของเล่นให้เรียบร้อยค่ะ ในภาพที่3คือภาพนี้ค่ะ เวลาอยู่โรงเรียนต้องตั้งใจเรียนหนังสือเวลาคุณครูบอกให้เด็กๆทำกิจกรรมเด็กๆก็ต้องตั้งใจทำกิจกรรมให้เสร็จสมบูรณ์ค่ะ ภาพที่4คือภาพทิ้งขยะลงถังขยะ เด็กๆทุกคนจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดทั้งที่อยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่ที่โรงเรียนเวลากินขนมกินนมเสร็จแล้วเด็กๆจะต้องนำ ขยะไปทิ้งที่ถังขยะนะคะ เด็กๆทุกคนดูรูปภาพทั้ง4แล้วให้ขีดทับภาพเหตุการณ์ที่เคยทำเป็นประจำ ถ้าเคยทำเหตุการณ์ไหนก็ขีดทับลงไปเลยค่ะขีดทับแบบนี้นะคะ ลงไปที่รูปภาพแบบนี้เลยค่ะเคยทำแบบไหนก็ขีดลงไปขีดลงไปเลยนะคะ ในวันจันทร์ที่12นะคะ ก็คือแบบฝึกหัดเสริมคณิตศาสตร์นะคะให้เด็กๆเปิดไปที่เล่มนี้นะคะ แล้วก็ เปิดไปที่ หน้า7ค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1คะเรามาดูแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ที่หน้า7นะคะนับภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบจำนวนที่ถูกต้อง ในภาพนะคะก็จะมีรูปภาพ ขนมต่างๆให้เด็กๆนับจำนวนรูปภาพที่มีอยู่นะคะนับให้ครบจำนวนแล้วก็วงกลมไปค่ะตามจำนวนที่นับรูปภาพแต่ละรูปภาพได้นะคะวงกลมเพียงหนึ่งเดียวนะคะเด็กๆ ค่ะ สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะขอให้เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้เสร็จสมบูรณ์นะคะขอบคุณค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย